หลอนทุกคืน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่กลางป่าลึก เป็นหมู่บ้านที่สงบเงียบ ผู้คนต่างรู้จักกันดี ทว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ กลับมีบ้านหลังหนึ่งที่ทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านโบราณขนาดใหญ่ทรงไทยประยุกต์อันงดงาม แต่ดูทึบแสงและมีบรรยากาศวังเวง บ้านหลังนี้เคยเป็นของคุณหลวงเวทิน ขุนนางผู้มั่งคั่งจากการทำธุรกิจค้าไม้ แต่ผู้คนกลับร่ำลือกันว่าความร่ำรวยของเขามาจากการใช้วิธีการที่โหดเหี้ยม ไม่น้อยที่ต้องเสียชีวิตในป่าเพื่อให้เขาได้กอบโกยสม ชาวบ้านลือกันว่าบ้านหลังนี้ถูกสาปแช่ง ด้วยความโลภและบาปกรรมของคุณหลวงเวทิน ไม่เพียงแต่เจ้าของบ้านต้องพบจุดจบที่โหดเหี้ยม ยังรวมไปถึงเหล่าคนรับใช้ในบ้านที่ถูกใช้เป็นเครื่องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณหลวงเคารพ อย่างเช่น บัว หญิงสาวคนรับใช้ที่หายสาบสูญไปโดยไม่มีใครพบเธออีกเลย เหลือเพียงข่าวลือว่าเธอถูกฆ่าทิ้งอย่างทารุณและถูกซ่อนอยู่ในบ้าน ทว่าเสียงร้องโหยหวนของบัวกลับดังขึ้นเป็นครั้งคราวในค่ำคืนมืดมิด ใครที่เผลอเดินผ่านบ้านตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงคร่ำครวญและเห็นเงาของหญิงสาวหน้าตาเศร้าสร้อยยืนอยู่ข้างหน้าต่าง น้อย ลูกชายคนเล็กของคุณหลวงเวทิน ซึ่งตอนนี้โตเป็นหนุ่ม เขาเคยหนีออกจากบ้านหลังนี้ไปตั้งแต่วัยเด็ก เนื่องจากพ่อและพี่น้องของเขาทยอยเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา น้อยหนีไปเพื่อหลีกหนีจากความน่ากลัวของบ้าน และไม่เคยคิดจะกลับมาอีกเลย แต่ในคืนหนึ่ง เขากลับฝันเห็นพ่อและพี่น้องมายืนมองเขาด้วยดวงตาว่างเปล่า และมีแผลเปื้อนเลือดทั่วร่างกาย เสียงในความฝันกระซิบบอกให้เขากลับไป ค้นหาความจริง ในบ้านหลังนี้ ความฝันที่น่ากลัวนี้เกิดขึ้นทุกคืน จนเขาไม่สามารถทนอยู่ได้อีกต่อไป ในคืนหนึ่ง น้อยตัดสินใจกลับไปยังบ้านร้างที่ทุกคนหวาดกลัว เพื่อค้นหาความจริงและทำให้ดวงวิญญาณที่อาฆาตในบ้านได้รับการปลดปล่อย เมื่อเขาก้าวเข้าไปในบ้าน กลิ่นเหม็นอับของความเก่าและความตายลอยคลุ้งไปทั่ว ทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งไว้อย่างสยดสยอง เฟอร์นิเจอร์เต็มไปด้วยฝุ่นและร่องรอยของกาลเวลา น้อยเดินผ่านห้องรับแขกที่ครั้งหนึ่งเคยหรูหรา ตอนนี้เหลือเพียงเศษซากของเฟอร์นิเจอร์ที่พังลง เขาเดินผ่านห้องนอนของพ่อ พบกับกรอบรูปที่แขวนบนผนังที่เต็มไปด้วยใบหน้าที่คุ้นเคย ทุกคนในครอบครัวที่จากไป ทุกภาพเหมือนจ้องมองตามเขาด้วยสายตาแห่งความทุกข์ทรมาน ขณะที่เดินไปยังห้องครัว เขาได้ยินเสียงขู่อาฆาตดังก้องจากมุมห้อง เสียงนั้นฟังเหมือนเสียงผู้หญิงที่แหบแห้งและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ช่วยด้วย ช่วยปลดปล่อยข้าจากคำสาปนี้ที เสียงกระซิบแผ่วเบาผ่านเข้ามาในหัวของเขา ในที่สุด น้อยเดินไปยังห้องเก็บของลึกสุดของบ้าน ที่นั่นเขาเจอกล่องไม้สลักที่มีลวดลายแปลกตา เป็นกล่องไม้ที่คุณหลวงเวทินเคยหวงแหนและไม่เคยให้ใครแตะต้อง น้อยเปิดกล่องออกด้วยความระมัดระวัง ภายในกล่องเขาพบสิ่งของต่างๆที่เป็นเหมือนพิธีกรรมเรียกวิญญาณ รวมถึงบทสวดที่เขียนด้วยภาษาโบราณที่เขาไม่เข้าใจ มีรูปถ่ายขาวดำของบัวที่ดูแปลกตา เพราะมีดวงตาที่ใหญ่โตและจ้องตรงมายังเขา ทำให้เขารู้สึกเสียวสันหลัง ทว่าภาพถ่ายของบัวกลับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุก สิ่งที่เขาพบถัดไปคือลูกปัดหยกที่เคยเป็นของบัว เชื่อกันว่าลูกปัดนี้ถูกคุณหลวงเวทินเก็บไว้หลังจากสังเวยบัวไปในพิธีกรรมลึกลับ เพื่อใช้บังคับวิญญาณของบัวให้คอยดูแลบ้านและทรัพย์สมบัติในคืนนั้น ขณะที่น้อยกำลังจะเดินออกจากบ้าน ทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวเขากลับมืดทึบลง ราวกับมีเงาดำบางอย่างมาปกคลุม เหมือนมีคนจำนวนมากอยู่รอบตัวเขาเสียงกระซิบหลายเสียงซ้อนทับกัน เจ้าจะไปไหน นี่คือบ้านของเจ้า เจ้าจะหนีจากคำสาปนี้ไม่ได้ น้อยหันไปพบกับเงาลางๆของบัวที่ยืนจ้องมองเขา ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้น น้อยพยายามวิ่งหนีแต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงรั้งเขาไว้ ในที่สุดน้อยก็ทนความกลัวไม่ไหว เขาหยิบลูกปัดหยกขึ้นมาและตัดสินใจท่องคำอ้อนวอนปลดปล่อยวิญญาณตามที่เคยได้ยินจากชาวบ้าน หลังจากท่องเสร็จ เงาดำและเสียงกระซิบก็เริ่มค่อยๆเลือนหายไป บัวยืนเงียบๆและจ้องมองน้อยด้วยน้ำตา ก่อนจะค่อยๆจางหายไป หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น บ้านต้องคำสาปก็กลับมาสงบ ไม่มีเสียงโหยหวนหรือเงาผีอีกต่อไป น้อยตัดสินใจรื้อถอนบ้านและสร้างศาลเล็กๆไว้เพื่อให้ดวงวิญญาณได้พักผ่อน จากนั้นเขาจากหมู่บ้านไปโดยไม่หันกลับมามองบ้านหลังนั้นอีกเลย จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องบ้านต้องคำสาป ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดี